คลิปนี้เราจะมาแขวนอุปกรณ์เพิ่มปีนป่ายอีกแล้วนะคะ จะเป็นอะไรนั้นมาดูกันเลย โอ้โหซีซี่เลมอนใจเย็นๆสิ
อุปกรณ์เราก็คือ
ซีซี่เลมอ
อ้าว
น กระโดดกัดกัดกัด
แขวนนี่
นี่เลยค่ะทุกคน มันคือเชือกไต่นะคะ เราเรียกว่าเชือกสปาร์ตัน เพราะหนูยิ้มหนูแย้ม
มา
เห็นจากสปาร์ตันนะคะอ่ะ เราเล่นชักกระเยอะไหมยิ้มแย้มเล่นชักกระเยอะกับพ่อบอม
เราต้องหมุนไปด้วย
อันนี้คือจุดศูนย์กลางนะ ดูสิ พอไหมคะสองต่อหนึ่ง อันนี้จุดศูนย์กลางนะคะ
กลาง เหยียบไว้
เหยียบไว้พอไหม
จะสู้พ่อบอมไหวไหม
โอ้น่าจะไม่ไหวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆเอาแล้วนะหนึ่ง สองสามเร็ว ดึง อ้าหนูแย้มโดนลงไปแล้ว ไหวไหม พื้นลื่นด้วย เร็วเย้ หนูยิ้มหนูแย้มชนะ
ถ้าทำตรงร่องนี้จะง่าย
เป็นร่องจากการขุดของซีซีเลมอน
เลมอนอย่ากัดพลาสติก มันยาวมากเลยนะม้ามาสั่งกี่เมตรเนี่ย
ก็กลัวว่ามันจะไม่พอไงคะ ก็เลยสั่งเก้าเมตรมาเลย จริงๆหกเมตรก็น่าจะพอ ก็พ่อบอมบอกว่าสั่งเลยเก้าเมตร เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แขวนพอไหมใครจะลองก่อน
ที่ป้าโหนดูแล้ว
หนูแย้มนะ เชือกเส้นใหญ่อาจจะดีสำหรับเราก็ได้นะคะ
โอ้ยยากมากเลยอ่ะ
ยากมากเลยเหรอ
มันเส้นใหญ่
ไม่ได้เหรอคะ
ลองพยายามดูอีกที
เส้นใหญ่ไป
ยิ้มมาลองดู
ยากอ่ะ
ยาก ทำยังไงดีล่ะ
เอาแบบเอาไปคล้องกับตรงนี้
เออ ถ้าไต่นี่คือ
แล้วก็เอา
นั่นได้เลยนะ
นี้
ถ้าไต่อ่ะ
จุดประสงค์คือป้าอยากเห็นว่าตอนค้างอะค้างได้ไหม
หนู หนูแย้มถอดรองเท้าแล้วนะคะ
ค้างแล้วนั่งนิ่งๆอ่ะ นั่งแบบพักตัว
ลองดูอาจจะว่าอาจจะ
อ่ะ ลงไหม
ทำได้ง่ายก็ได้ โอ้ เราเอาถุงมือมาใส่เสริมนะคะ
มือขึ้นมันไม่เจ็บมือ
อ่ะ
มันเจ็บมือตรงนี้แทน
ลองดูก่อนไหม ลองไต่ไต่กูก่อนไหม
ไม่กล้าขึ้น ถ้าแทนกล้า
หนูยิ้มมาเร็วงั้นหนูยิ้มมาลอง
เพราะว่ามันลื่น
หนูแย้มบอกว่ามันไม่ถนัดนะคะ
อ่า
จับเส้นเส้นให้ ถุงมือไม่ work เหรอ
ใช่บอกแล้วไง
แล้วจะใช้อะไรดีอ่ะ
ใช้มือเปล่าใช้เท้าเปล่า
เท้าเปล่าเจ็บกว่าไหม
อ่ะมือเปล่าเท้าเปล่า
มัน
ลองดูค่ะ
ถ้าจะลงบอกสิบอกนะ
แต่ทำไมมันเสียแบบเย่เย่เย่
เก่งแม่
ใส่ถุงเท้านะคะ ลองดูถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ทำอย่างอื่นนะคะ เชือก เพราะว่ามันใหญ่เกิน
โอเค
ยังทำได้นะ
หนูแย้มแบบพลังแขนเยอะ ไหวไหมแย้ม ได้ไหม
มันเหมือนมันล็อกไม่ได้นะ
อ่าฮะ
น้องมันเหมือนมันล็อกไม่ค่อยได้
ล็อกไม่ได้เลยอ่ะ
เพราะว่าเชือกมันเส้นใหญ่ด้วยเนาะ
อืม
อ่า
ต้องเล็กกว่านี้ ประมาณนี้กำลังดีนะจริงๆอะไซส์เนี้ยไซส์นี้กำลังดีแต่อันนี้มันลื่น
อืมเนี่ยเมื่อเทียบกันดูสิ
อ่า
มันแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยอะ
คิดว่าไซส์เนี้ยยิ้มแย้มปีนน่าสบาย
อันนี้อาจจะเป็นแบบ
โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเราจะเอานี้ไว้คล้องตรงนี้
จับอยู่
เกี่ยวตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวรอดูนะว่าเราจะทำแบบไหน
ไว้เป็นปีนป่ายแล้วกันเนาะ พ่อบอมเอาเชือกมามัดอย่างนี้แทนนะคะทุกคน ต้องให้หนูยิ้มหนูแย้มมาลองดู เท้าอะไต่ข้างล่างนี้ ส่วนมือไปจับเส้นข้างบนตรงนี้ค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มออกมาทดลองแล้วนะคะ
ขอดูก่อน
ใจเย็นๆก่อนนะ
ถ้าเหยียบตรงนี้ไปจับตรงนี้
ถึงไหม
ถึง มันขยับมากเลยอะมาดูดิ
<laughs> ไม่แต่มันมีเหล็กอยู่ค่ะลูก เอ้ย ทำได้ แล้วก็ไต่ขึ้นไปข้างบนเลย มันเหมือนเป็นการเชื่อมต่อ
โอ๊ยสูงไป
อีกอันจากยัน <laughs> พ่อหนูแย้มจะเตี้ยกว่าหนูยิ้มนิดนึงนะคะ แต่ก็ทำได้
ขอต่อนะ
ได้เลยค่ะ ไต่ขึ้นไปเลย
Let's go.
ต้องระวังด้วยนะคะ เสร็จแล้วหนูยิ้มก็จะไต่กลับมาอีกอันหนึ่งนะคะ โอ้โห เสียงคือขับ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 เลยอะ
มันยังใหม่อยู่เลย
เราจะต้องเล่นให้มันนุ่มเนาะ <laughs> เล่นให้เชือกมันนุ่ม โอ้โห ถ้าสมมุติว่ามีตรงนี้อีกด้านหนึ่งก็ดีเนาะ เราก็จะได้เดินวนวนวนอย่างนี้เลยอะ <laughs> หนูแย้มถึงไหม เกือบไม่ถึงนะ เดินไต่ไปเลย อือหือ อาจจะต้องมัดให้แน่นกว่าเดิมเนาะ ให้เชือกมันตึงๆกว่าเดิมนะ โอ้โห ห้อยอย่างนั้นเลย เฮ้ย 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 <laughs> ปล่อยมือเลยเหรอ ปล่อยมือเลยเหรอ
ทำไมมันสั่นอ่ะ
เพราะว่าเนี่ยมันเคลื่อนไง อ่ะรีบเดิน รีบเดิน ไม่เล่นค่ะ
ไม่ไกลใช่ไหม
หนูแย้รีบเดิน
โอเค
ว้าว
หลุดอ่ะ
มันหลุด เดี๋ยวเราจะต้องมัดใหม่แล้วแหละ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันมันเตี้ยเกินค่ะ เนี่ยมันมันต่ำเกินเนี่ย จะต้องมัดเชือกให้ตึงกว่าเดิมอ่ะ ค่อยๆใจเย็นๆ เฮ้ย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  <laughs> ดีที่พื้นตรงเนี้ย มันเตี้ยนะคะ มันไม่ได้สูง โอ้มันแม่ปุ๋ยมีความรู้สึกว่า มันลงกว่าเดิมเยอะเลยอะขาหนูยิ้มเกือบจะไม่ถึงแล้ว
อ่า
แม่ปุ๋ยว่าเดี๋ยวเราหาที่มัดใหม่ อันนี้ยังไม่สนุกพอค่ะ